นไปหนึ่งเจค่ะมันมีขคองอวามด้งมาถ้าได้ลงทาเบียสํำเร็จนำแซ่อารมเนถูกต้องแล้วมัวใสได้หลังจากสวมรอนไปหนึ่งหนึ่งเจดแล้วจะมาเปิดดูมิสเยเซลัวตัวเลือกคองมเสริม่ามันจะมีเชสวาวดาตาลู lo permo no